ติด คอ
โอ้โหหัวสั่นเลย
สวัสดีจ้าอยู่สยามจ้าจะมากินข้าวกับแฟนจ้า นางมาทำงานนะนี่เพิ่งลงเครื่องใหม่ๆมาช่วงนี้ไปต่างประเทศบ่อยลงเครื่องปุ๊บกูโพสปั๊บร้อนมากเลยจ้าไม่ค่อยคุ้นชินกับอากาศร้อนต้องทำตัว cool ๆอยู่เมืองดัดจริตชีวิตต้องป๊อปเมืองดัดจริตชีวิตต้องป๊อปมันบอกว่าอยากกินของต้มๆมันก็คืออะไร MK MK Favorite Food แล้วกูนี่อยากกินของแซ่บๆได้ไหมล่ะกูต้องแซ่บด้วยตัวเองกูต้องแซ่บด้วยตัวเองใช่ไหมนั่นแหละในคลิปเหมือนกูเป็นคนเลือกได้ทุกอย่างกูเลือกไม่ได้นะทุกวันนี้พี่ไว้บ่นเก่งกว่ากูอีกจ้าใน story เหมือนคนมีอำนาจแต่คนที่บังอาจในชีวิตจริงอ่ะคือมันแต่คนที่บังอาจในชีวิตจริงอ่ะคือมันไม่ได้นะขัดมันไม่ได้นะกูบอกแล้วเห็นไหมทายไม่ผิดเลยถ้ากูเป็นหมอดูนะกูรวยไปแล้วเอามา MK เอาจริงนะให้กินสุกี้นะให้กินที่อื่นไปกินที่ฮ่องกงหรูๆหราๆนะสู้กลับมากินที่บ้านไม่ได้มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเลือกปุ๊บแล้วก็กินได้นะเป็นอาหารที่ครอบครัวเด็กและผู้ใหญ่ยันทารกก็ยังกินได้นะกินน้ำซุปไงมีนาแล้วอีดอกเมื่อไหร่จะมีตังค์เมื่อไหร่จะมีตังค์เอามาแล้ว
โอ้โหบีกว่าบีจะมาช้ามากเลยรู้ป่ะเนี่ยเขาหิวข้าวมากจนกินน้ำหมดแก้วแล้วเนี่ย
หิวแล้วทำไมไม่กินก่อนล่ะหิวแล้วทำไมไม่กินก่อนล่ะ
ทุกคนเคยเป็นเหมือนกันไหมเวลาจะกินข้าวนะกินก่อนไม่ได้นะครับต้องรอคุณนายเขามาตัดริบบิ้นต้องรอคุณนายเขามาตัดริบบิ้น
โอ้โหเกินไปมันมีผู้หญิงที่เป็นอย่างนั้นด้วยเหรอถ้ามีผู้หญิงที่เป็นอย่างนั้นมึงเลิกไปเถอะ
พูดเองนะ
มึงกล้าเลิกปะ เห็นไหม
งั้นก็กินต่อไป
มันก็ไม่กล้าไงถ้าให้รอก็ต้องรอไง
ก็นี่ไงก็ถึงนั่งรออยู่นี่ไง
แต่ถ้าเกิดแบบกินไปก่อนก็ไม่เป็นไรแบบกินไปก่อนก็ไม่เป็นไร
เห็น คำว่าไม่เป็นไรของผู้หญิงเนี่ยแม่งตายมากี่ศพแล้วแม่งตายมากี่ศพแล้ว
ไม่ตายเลยผู้ชายมันคิดไปเองว่าแบบผู้หญิงก็ต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาหาว่าชะนีงี่เง่าจริงๆแล้วเรื่องจริงนั้นในชีวิตน่ะเป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะถ้าเกิดไม่มีกล้องถ่ายแพนด้าว่าเป็นไง อ่ะแล้วนี่สั่งเป็ดให้ได้ยัง
โอ้โหนี่ไงมาพอดี
ของโปรดทีเด็ดบีมาหมี่แล้วสรุปลวกหรือไม่ลวก
เขากินไม่ลวกอ่ะโอ้โหหิวข้าว
อุ้ยดูเนื้อเป็ดดิงะ
เนี่ยคบมา4 ปีกินแต่ซ้ำๆเดิมๆมีไม่เบื่อมั้งเหรอ
เบื่อทำไมรู้ว่าของอร่อยก็กินเดิมๆดิจะไปเปลี่ยนทำไมอยู่ใน comfort zone เนี่ยเข้าใจปะเหมือนกินกะเพราอ่ะกินกะเพราแล้วอร่อยก็ต้องกินกะเพราเหมือนเดิม
ไอ้ที่ไปเมืองนอกมานี่ไม่มี reference อะไรบ้างเลย
ที่ไปเมืองนอกบ่อยอ่ะเพราะอยากรู้ว่าอาหารไทยมันอร่อยแค่ไหนอ่ะไปให้มันอยากไงไปให้มันอยากไงกลับมาแล้วกินอร่อยอร่อยไง
นี่ทุกคนไปญี่ปุ่นนะโอ้โหหมวยหมวยน่ารักเจอนี่ต้องยืนก้มโค้งเลยครับให้
มึงโค้งทำไมมึงโค้งทำไม
ยืนตรงไม่ได้ยืนตรงไม่ได้
โอ้โหคือบ้ากามขนาดนั้น
โอ้ยจริงๆผู้หญิงญี่ปุ่นถ้าน่ารักนะอย่างกับแบบนางเอก AV เลยนางเอก AV เลย
รู้ยังไงเขาเป็น AV
ดูประจำดูประจำ
อ๋อชอบหมวยอ่ะได้เดี๋ยวกูพาไปเมืองจีนเลยมองเห็นอะไรแล้วพี่คะเดี๋ยวนี้มีปักเป็ดปักกิ่ง MK ด้วยอ่ะเอามาเลยค่ะชุดหนึ่ง
อุ้ยเขามีเมนูนี้ด้วยเหรอ
นี่ไง อ่ะมานั่งตั้งนานทำไมไม่มองของใหม่อีกแล้วคุณผู้ชมอ่ะเราเปิดตรงๆเลยสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงแดกกับได้แดกกับได้เหมือนเดิมพามาเหมือนเดิมนะคะใครที่กำลังหิวนะคะก็บอกเลยว่า list ไว้ว่าได้พาไปกินอะไรแดกกับได้ต้องไม่ลิ้นจระเข้ไม่ลิ้นจระเข้ ไหนมาลองดูสิ โอ้ย ลองของใหม่
เชดมีพ็อปด้วยว่า
ก็มวยไหมคะ
หมวย
นี่ฉันตั้งใจ อุ๊ยนุ่มมากเลยอ่ะนี่เป็นการกินเป็ดปักกิ่งใน MK ครั้งแรกของได้เพราะว่าซีซั่นก่อนไม่เคยได้กินเลยอร่อยมากนี่
ทำให้เขากินมั้งดิ
ทำเองดิทำเองดิอะ
โอ้โห ไหนไหนไหนขอลองมั้งดิโห
อ๋อ หมวยจริงๆมันต้องกินแบบใช้ตะเกียบนะ
แล้วปกติบีใช้อะไร
ใช้ตะเกียบเราเป็นชนชั้นกลางกลางวันกินกลางคืนก็กินกลางเช้าก็กินค่ะ
แม่งกินทุกเวลาร่างกายแม่งถึงจะได้เป็นแบบเนี้ยร่างกายแม่งถึงจะได้เป็นแบบเนี้ย
นี่กินเป็ดวาไรตี้แบบไม่ให้เบื่อนี่หมวยแล้วนะชอบยัง
เอ๊ะ ชอบ
พาชุดป่ะพาชุดป่ะ
<laughs> เนี่ยบ้ากามอีกแล้วอ่ะ
มึงอ่ะจังไรสุดเลยบอกเลยเว้ยอ่ะ
แป้งนุ่มมากแล้วก็เนื้อเป็ดก็นุ่มมากอร่อยมากคือปกติอ่ะเราจะกินเป็ดปักกิ่งแบบหนังเป็ดกรอบๆแต่เนี้ยคือพอเรากินแบบเนื้อเป็ดที่มันนุ่มๆอ่ะมันเหมือนแบบเต็มคำอ่ะมันอร่อยมากเว้ย
นี่มาพร้อมเป็ดแล้วก็ผักเคียงแล้วก็ซอสฮอยซิน
ขออีกรอบ
ซอสฮอยซิน
ขออีกรอบ
ซอสฮอยซิน
พูดเป็นภาษาจีนเนี่ย
อาจิมาหนีช่าบอกมาเดี๋ยวเราไปกับงา ไอซอสฮอยซินไอซอสฮอยซิน
พูดภาษาอีสานสำเนียงจีนเหรอเมื่อกี้
นี่สำเนียงจีนจริงๆแม่ส่งไปเรียนมานี่ซัมเมอร์บอกเลย
ส่งไปเรียนที่ไหน
ส่งไปเรียนที่ฮอยอันให้มากินซอสฮอยซินส่งไปเรียนที่ฮอยอันให้มากินซอสฮอยซิน
หอยอันนี่มันอยู่เวียดนามอะไรอย่างงี้ป่าวะ
เป็ดปักกิ่ง MK ยั่วๆจ้า ชอบมากเลยเอาซอสนี้กลับไปซดเล่นได้ไหม ถึงจะสวยแค่ไหนก็ต้องกินแล้วนะคะ
ไหนๆวันนี้แต่งชุดหมวยๆจีนๆมาแล้วนี่พูดภาษาจีนได้ไหมเนี่ย
ชัวร์
เธอ
นี่
ฉัน
วอ
รัก
อาย
คิดถึง
คิดฮอดจ้าคิดฮอดจ้าอุ้ย
โอ้ตายแล้วสำนึกรักบ้านเกิดขึ้นมาทันที
เมื่อกี้กินเป็ดปักกิ่งไปจีนได้ปะ
ได้อยู่แต่มันยังไม่พอสั่งเพิ่มได้ปะ
งั้นจานใหญ่เลย อุ้ย
มาแล้ว
ใหญ่มากอุ้ยแป้งสองชั้นเลยบีกินสองคนไม่หมดอ่ะ
อุ้ย หมดหมดชัวร์
คุณผู้ชมเป็ดตัวเป้งๆไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหว
ขออันนึงเลย
กินแล้วนะจ๊ะ น้องเบื่ออยู่ปะไม่ต้องพูดถ้าเบื่อแล้วจัดให้พี่คะจัดจานในย่านนี้จัดจานนี้มาเลยพี่จ๋า
เมนูเนี้ยกินยังไงก็ไม่เบื่อถูกปากกินง่ายแต่ที่เบื่อเบื่อเมียเบื่อเมียอยากได้ลุคใหม่ๆแบบซูซ่ามีป่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ เป็ดแซ่บ MK ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ลองเสิร์ฟใหม่แล้วพูดว่าเป็ดแซ่บ MK ยั่วๆจ้าให้ฟังหน่อย
เป็ดแซ่บ MK ยั่วๆค่ะ เป็ดแซ่บ MK ยั่วๆค่ะ
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมมันก็จะมีลูกเล่นนะถ้าเกิดว่าพนักงาน MK พูดว่าแบบตับยั่วๆจ้ากุ้งสดยั่วๆจ้าผักสดยั่วๆจ้ามีหยกสี่ก้อนที่สั่งยั่วๆจ้าแล้วก็เต้นนะแล้วเต้นแบบยั่วๆหน่อยนะ ช่วงแบบเทศกาลอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูสิ
อุ้ยน่ากินมากอ่ะ
โอ้
โอ้ยพอเต็มของเล่นมาครบ
ย ว่าไงจ้าพ่อหนุ่มกินด้วยกันไหม
ต้องเลยต้องเลยกินครับ
เปิดลุคเดิมไม่ใช่หรอชอบหมวยจัดหมวยให้จัดเอ็กซ์แซ่บๆก็ให้มา
นี่ไงก็ไม่เบื่อแล้วไงกินเร็วดิ้
โอ ยอ่ะให้ชิม เป็นไงจี๊ดจ๊าดถึงเครื่องไหมโอ้โหอร่อยขึ้นตาอร่อยขึ้นตาเป็นไง
อร่อยมากแซ่บมาก
นั่นไง ทุกคนคือเนื้อเป็ดนะแล้วดูเครื่องนะหิวแล้วสิมาได้ไม่ใช่แฟนเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงาน
ไม่ให้แฟนลองเพื่อนลองเพื่อนเดี๋ยวเหอะ
เป็ดแซ่บกินกับบะหมี่ก็ได้นะรสชาติแบบถึงเครื่องมาก
โอ้ย
เป็นไงทำไมติดคอติด คออ่ะ
โอ้โหหัวสั่นเลยประเด็นคือใส่แหวนด้วยไงประเด็นคือใส่แหวนด้วยไง
นี่ข้าวมาแล้วอ่ะลองพูดสิข้าวยั่วๆจ้า
ข้าวยั่วๆจ้ายั่วๆจ้า
นั่นแหละ ถ้าได้ต้มยำนะบี เดือดบอกเลย
แต่เขาเป็นต้มยำให้บีไม่ได้หรอกเพราะเขาอ่ะมีแต่ตะไคร้ใบมะกรูดมะนาว
ทำไมอ่ะ
เขาอ่ะไม่มีข่าสำหรับบีไม่มีข่าสำหรับบี
ฆ่าไหมล่ะไว้โอ้ยฆ่ากูเถอะเล่นอย่างเงี้ยกล้านะปีนี้ว่าจะเก็บตังค์ให้ได้สัก1,000เก็บไม่ได้เลยไม่มีใครทำหล่นเก็บไม่ได้เลยไม่มีใครทำหล่นความรักคือการให้ให้เบอร์ก็ได้ให้ไลน์ก็ดีได้ยินไหมจ๊ะ
กินข้าว
ผู้หญิงแซ่บมันต้องอย่างงี้ถึงเครื่อง
แซ่บแต่ไม่ต้องแรดแต่ไม่ต้องแรด
โอ้
โอ
ย้เป็ดแซ่บนะถึงเครื่องมากรสชาติคนไทยจัดจ้านใครที่แบบว่าชอบกินแบบรสจัด MK ก็คือยืนหนึ่งเหมือนกันนะตอนนี้
อยากจะได้แบบจีนๆก็มีอยากจะได้แบบไทยๆแซ่บๆก็มี
อ่ะแล้วบีชอบอะไร
อันนี้ก็อร่อยนะแต่เขาก็ชอบแบบจีนๆเหมือนกันเลือกไม่ถูกเลยอะ
ไม่ต้องเลือกค่ะทุกคนนี่มา MK แล้วจบเลยช่วงนี้เขามี MK Variety เป็ดย่างเมนูเป็ดหลักสไตล์กินแบบไหนก็อร่อยนี่เห็นไหมไม่จำเจแล้วก็ยังอยู่ใน safe zone ของอร่อย
อร่อยจริงๆทุกคน5กะโหลกเลย
หรือจะกินเหมือนพวกเราก็ได้นะสั่งชุดใหญ่มาเลย699ได้ผักด้วยแต่ว่าชุดเล็กก็มี299 499ก็ว่าไปตามสถานะทางการเงินจริงๆแล้วสั่งสุกี้เซตไหนก็ได้นะตั้งแต่ชุดเล็กยันชุดใหญ่นะสามารถแลกซื้อเป็ดแซ่บ MK หรือว่าเป็ดปักกิ่ง MK จานเล็กจาก199เหลือ169จานใหญ่จาก399เหลือ369 บาทต้องรีบนะเพราะว่ามีแค่วันนี้ถึงวันที่23 เมษายนนี้รู้ก่อนเฟี้ยวก่อนกินก่อนลงก่อนใครไปกินมาอย่าลืมคอมเมนต์ถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยรีบไปก่อนวันที่23
อ่ะ
เมษายนนี้ฉะนั้นนะคะคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยแล้วก็ใครไปกินเป็ดแซ่บ MK หรือว่าเป็ดปักกิ่ง MK มาแล้วอย่าลืมถ่ายรูปอวดกันด้วยที่สำคัญนะคะ Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมเลยนี่คือหน้าที่หลักของเราเพราะว่าถ้าคลิปใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนแบบไม่พลาดกันค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Burning the bridge that keeps us.